สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ถึงปรากฏการณ์ครั้งสำคัญนะคะที่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนพฤษภาคมปี 2565 นี้ ปรากฏการณ์ที่สมัยพูดถึงนั่นก็คือสุริยคราสนั่นเองนะคะ เกิดขึ้นในวันที่ 1 พฤษภาคมปี 65 และจะมีผลยาวไปประมาณเกือบทั้งเดือนเลยก็ว่าได้ค่ะ สุริยคราสนะคะเป็นปรากฏการณ์ที่ดาวพระราหูอมดาวพระอาทิตย์บดบังแสงของดาวพระอาทิตย์นะคะ และเหตุการณ์ในครั้งนี้เกิดขึ้นที่ราศีเมษนั่นเองค่ะ ตามโบราณนะคะเขาก็จะกล่าวเอาไว้ว่าพลังงานของแสงอาทิตย์ถูกบดบังด้วยพระราหูแบบนี้ จะส่งผลไม่ค่อยดีนักต้องระมัดระวังตัวเองอย่าไปในที่เปลี่ยว และถ้าไม่จำเป็นก็อย่าออกนอกบ้านในช่วงเวลากลางค่ำกลางคืนนั่นเองค่ะ เรามาเช็คกันเลยนะคะว่า 12 ลัคนาราศีจะได้รับอิทธิพลจากการเกิดปรากฏการณ์ทางธรรมชาติสุริยคราสในครั้งนี้อย่างไรบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์ค่ะ ชาวกันย์ท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกันย์ ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีกันย์นั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กันยายนจนถึงวันที่ 15 ตุลาคมโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ว่าในช่วงที่เกิดปรากฏการณ์สุริยคราสราหูอมอาทิตย์ในครั้งนี้ จะส่งผลอย่างไรต่อคุณบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์คะเหตุการณ์สุริยคราสราหูอมอาทิตย์นะคะได้เกิดขึ้นที่เรือนมรณะของคุณ ซึ่งมรณะนั้นก็หมายถึงความสูญเสีย หมายถึงความเป็นความตาย หมายถึงการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะ การที่เกิดปรากฏการณ์สุริยคราสนั่นก็คือ ดาวพระราหูไปอมไปบดบังแสงของดาวพระอาทิตย์ ให้แสงของดาวพระอาทิตย์นั้นอ่อนกำลังลง ให้ดาวพระอาทิตย์นั้นมีพลังน้อยลงนั่นเองนะคะดาวพระอาทิตย์เป็นตัวแทนของชื่อเสียงค่ะ เป็นตัวแทนของเกียรติยศลาภผลนะ คุณต้องระมัดระวังมีคนทำให้คุณเสื่อมเสียชื่อเสียง ต้องระมัดระวังคนติฉินนินทา ต้องระมัดระวังคนแทงข้างหลังนะคะ ชาวลัคนาราศีกันในช่วงนี้อาจจะมีปัญหาในเรื่องของคนพูดถึงในทิศทางที่ไม่ค่อยสู้ดีนัก ใครที่กำลังริเริ่มต้นทำสิ่งใหม่อาจจะมีอุปสรรคมาขัดขวาง อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างมากีดขวางดวงชะตาของคุณก็เป็นไปได้นะคะ ดาวพระราหูเป็นดาวเจ้าเรือนอริค่ะ อริหมายถึงศัตรู หมายถึงคู่แข่ง หมายถึงข้อพิพาทคดีความ และยังหมายถึงเจ้ากรรมนายเวรได้เช่นเดียวกัน จังหวะที่ดาวเจ้าเรือนอริ มาอมดาวพระอาทิตย์ มาบดบังดาวพระอาทิตย์ในครั้งนี้ หมั่นทำบุญทำทานอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร ให้กับสิ่งไม่ดีที่เราเคยกระทำลงไปเพื่อเป็นการอภัยโทษเพื่อเป็นการลดจากหนักให้กลายเป็นเบานั่นเองนะคะ ดาวพระอาทิตย์ถูกบดบังแสงคุณต้องระมัดระวังการกระทำของตัวเองให้มากที่สุดค่ะ นี่เป็นเหมือนช่วงเวลาที่การกระทำของชาวลัคนาราศีกันมีผลมากๆเลยนะ ใครทำดีได้ดี ใครทำไม่ดีเจ้ากรรมนายเวรพร้อมที่จะเล่นงานคุณประมาณนี้เลยนะ เพราะถ้าสังเกตดีๆนะคะ ชาวลัคนาราศีกันเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เกิดขึ้นที่เรือนมรณะ ซึ่งถือเป็นเรือนเสีย ดาวพระราหูเป็นดาวเจ้าเรือนอรินะคะ ซึ่งเป็น ดาวของเจ้าเรือนด้านเสียถูกไหมคะ ดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศก็เป็นเรือนเสียอีกเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นการกระทำนะคะของชาวลัคนาราศีกันในช่วงนี้ต้องเป็นไปในลักษณะที่มีสติมีปัญญานะคะ อย่าใจร้อนจนเกินไปต้องใช้สติปัญญาให้มาก งานอาจจะมีอุปสรรคเข้ามา ด้านการเงินมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างมาก ด้านความรักอาจจะมีความอาจจะมีเรื่องราวบางสิ่งที่ไม่เข้าอกไม่เข้าใจกันมีปัญหาทะเลาะกันเป็นไปได้ อะไรที่ไม่ดีตัดได้ให้ตัดเลยนะคะ อย่ายึดติดกับบางสิ่งบางอย่าง อะไรที่เรายกเลิกได้ให้ยกเลิก อะไรที่เราถอยออกมาได้ก็ให้ถอยออกมา จังหวะนี้มันเป็นเหมือนการตั้งหลักเหมือนกันนะสำหรับชาวลัคนาราศีกัน แต่ว่าถ้าเราจะพิจารณาที่ดาวศุภเคราะห์ดาวใหญ่นะคะ นั่นก็คือดาวพระพฤหัสบดี ดาวดวงนี้ครอบคลุมหมดเลย เพราะว่าโคจรมาเล็งลัคนาของคุณ อุปสรรคปัญหาเกิดขึ้นได้ค่ะในช่วงนี้ แต่ถ้าเรามองโดยภาพรวมระยะหลายเดือนระยะเป็นปี ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันกำลังพุ่งทะยานสู่ความสำเร็จ เพราะดาวพระพฤหัสเล็งลัคนาราศีเกิดคำว่าเล็งลัคนาราศีเกิดมีอิทธิพลมากๆ รองจากการกุมลัคนาราศีเกิดนั่นเองนะคะ ถือว่ามีเกณฑ์ที่คุณจะได้เจอกับสิ่งใหม่ มีเกณฑ์ที่จะได้ก่อร่างสร้างตัว มีเกณฑ์ที่จะได้เจอกับความรักที่สดใส เงินทองหลั่งไหลเข้ามาอย่างแน่นอนค่ะ อะไรที่มันเป็นปัญหาค่อยๆแก้ค่อยๆจัดการนะคะ ใจเย็นๆนะคร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวกันค่ะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัย ให้ชาวลัคนาราศีกันทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ